วงการนี้ไม่มีแผ่วตำรวจผู้น้อยนครสวรรค์โวยเพื่อนตำรวจติดยาชอบลั่นไกปืนสุดอันตรายเจ้านายจัดปาร์ตี้เมากันบนโรงพักพันตำรวจโทแก้มิเตอร์โกงค่าไฟเก็บส่วยสายตรวจวิ่งรอกตรวจตู้แดงทั้งคืนสแกนแทนนายได้500ตำรวจโวยเพื่อนตำรวจติดยาบ้าปืนลั่นบ่อยแฉซ้ำจัดปาร์ตี้ดื่มสุราบนโรงพักทุกวันพันตำรวจโทโกงค่ามิเตอร์ไฟอีกร้องรองผบ.ตร.ช่วยตรวจสอบด่วน 29 ตุลาคม 2565 รายงานข่าวแจ้งว่าข้าราชการตำรวจชั้นประทวนของสภ.แห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ทำหนังสือร้องเรียนถึงพันตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใจความว่าด้วยกระผมและเพื่อนๆเป็นข้าราชการตำรวจสังกัดสภ.แห่งหนึ่งจังหวัดนครสวรรค์ปฏิบัติหน้าที่ในสายงานป้องกันปราบปรามมีเรื่องร้องเรียนและร้องขอความเป็นธรรมหลังจากมีข้าราชการตำรวจในสังกัดติดยาบ้าแล้วปฏิบัติหน้าที่สายตรวจและเวลาคลุ้มคลั่งยาเอาอาวุธปืนออกมาเหนี่ยวไกเล่นเกิดอาวุธปืนลั่นบ่อยครั้งอันตรายมากที่ห้องปฏิบัติการสายตรวจของสถานีตำรวจเกิดเหตุแบบนี้บ่อยครั้งโดยเฉพาะช่วงเย็นที่นายกลับบ้านแล้วรวมถึงที่ห้องปฏิบัติการสายตรวจเหมือนไม่ใช่ห้องทำงานเป็นห้องปาร์ตี้มีการเอาสุรามาดื่มทุกเย็นค่ำใครไม่ดื่มต้องไปหาที่อื่นอยู่เมาแล้วเสียงดังที่ห้องติดเครื่องปรับอากาศ2ตัวเปิด24ชั่วโมงแต่มีการทุจริตค่าไฟฟ้าโดยพันตำรวจโทนายหนึ่งเป็นคนบงการให้จ่ายแค่ไม่เกิน 1,000 บาทโดยแก้ไขมิเตอร์หม้อไฟตั้งแต่พันตำรวจโทเป็นสวป.ทุจริตมาเกิน1ปีตรวจสอบย้อนหลังได้ว่าโกงค่าไฟฟ้ามาตลอดนอกจากนี้มีเงินค่าตรวจตู้แดงจำนวนหลายหมื่นพวกกระผมออกตรวจกันทั้งคืนจำนวนหลายสิบตู้แต่จ่ายให้ผู้ปฏิบัติแค่500 บาทที่เหลือนายเอาไปหมดนายบางคนเอาตู้แดงส่วนตัวมาติดแล้วให้ไปตรวจสอบไปเซ็นแล้วเก็บเงินเข้ากระเป๋าสารวัตรปราบปรามรองผู้กำกับปราบปรามยังไปเก็บเงินตามตู้ยามสายตรวจอีกเดือนละ 2,000 บาทต่อ1ตู้ยามสายตรวจตำบลส่วนการตรวจสแกน QR Code ตามแอปพลิเคชัน Police 4.0 ระดับสวขึ้นไปไม่ค่อยออกตรวจแต่ซื้อโทรศัพท์ใหม่คนละเครื่องแล้วฝากให้สายตรวจขี่จักรยานยนต์ไปสแกนแทนความยากลำบากตกที่พวกกระผมต้องไปสแกนแทนนายแล้วมันจะได้ผลจากการปฏิบัติอะไรนอกจากนี้ร้านอาหารและสถานบริการมีการปล่อยให้มีการค้าประเวณีมีเด็กอายุต่ำกว่า15ปีมาขายบริการโดยจ่ายให้สภ. 3,000 บาทโดยเฉพาะบางร้านห้ามสายตรวจไปยุ่งเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีฝ่ายปกครองจากส่วนกลางมาทำการจับกุมข้อหาค้ามนุษย์และมีเด็กต่ำกว่า15ปีขายบริการแต่ตำรวจท้องที่มาขอเพิ่มชื่อในบันทึกการจับกุมแค่4นายมากกว่านั้นฝ่ายปกครองไม่ยอมให้เพิ่มชื่อเจ้าของร้านวิ่งเต้นคดีไม่ให้เป็นค้ามนุษย์ที่มีหนังสือมาถึงท่านเพื่อขอความกรุณาจากท่านให้สั่งการให้ตรวจสอบเพื่อการปฏิบัติราชการจะดีขึ้น สืบจากข่าวรายงาน